อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันตรงนี้ค่ะ ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 บริเวณฝั่งตรงข้ามกับซอยเฉลิมพระเกียรติ 71 เขตประเวศนะคะ ซึ่งถ้าเรามาจากสี่แยกอ่อนนุชถนนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะ ห่างจากสี่แยกประมาณ 150 เมตร แต่ถ้ามาจากพัฒนาการตัดใหม่เนี่ยให้ขับมาทางถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 นะคะ แล้วก็สังเกตดีๆ มันจะมีป้ายซอยที่เขียนว่าเฉลิมพระเกียรติ 71 นะคะ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลย เราจะพามากินที่ร้านนี้ค่ะ บังบาสเป็ดไก่ย่างเกลือนะคะ ร้านนี้สังเกตได้ง่ายเลยนะ ถ้าเห็นควันขโมงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าถึงร้านแล้วค่ะ ก่อนนำไปย่างเนี่ยเป็ดและไก่ของร้านเนี่ยเขาจะนำมาหมักด้วยเครื่องเทศที่เป็นสูตรลับของทางร้านนะคะ ซึ่งสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นโต๊ะเลยนะจ๊ะ นอกจากการหมักด้วยเครื่องเทศของที่ร้านแล้วที่มันเป็นสูตรลับแล้วเนี่ยเทคนิคอีกอย่างที่ทำให้เป็ดแล้วก็ไก่ร้านนี้ฟินไม่เหมือนใครนี่ก็คือการย่างนี่แหละค่ะ เขาจะมีเทคนิคการย่างสไตล์เฉพาะตัวเลยไม่ได้เหมือนแบบมั่วๆนะ และที่สำคัญนะคะ เป็ดย่างเกลือในหนังเขากรอบเนื้อนุ่มแบบฉ่ำๆกินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดสุดของทางร้านคือบอกเลยว่าฟินลอยฟ้าเลยจ้ะบังบาสเป็ดและก็ไก่ย่างเกลือเนี่ยร้านนี้เขาเด็ดไม่ได้โมนะจ๊ะร้านนี้เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ จะหยุดทุกวันจันทร์เนาะใครไปร้านไม่ถูกเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Makan Halalguide ดาวน์โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS นะคะ ใช้ฟรี เราปักหมุดร้านฮาลาลทั่วไทยไว้ให้คุณแล้วรวมถึงมัสยิดด้วย แล้วก็คลิปหน้าเราจะพาไปอร่อยไปฟินกันที่ร้านไหนต่อ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง Makan Halalguide นะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ